영원한 밤 창문 없는 방에 우릴 가둔 love. What can we say?
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Follow B Channel นะคะ คลิปนี้นะคะแบมจะมาพาทุกคนไปดูกันว่าตอนเช้าเนี่ยก่อนไปโรงเรียนแบมทำอะไรบ้างนะคะ ในการที่แบมไปโรงเรียนเทคโนโรงเรียนใหม่เนาะก็ตอนนี้หน้าแบมเนี่ยโอ้ ทุเรศมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แบมเพิ่งตื่นนะคะ แล้วปกติเนี่ยแบมก็จะตื่นเวลาตีห้าสี่สิบนะคะ เพื่อมาแต่งตัวเนาะเพราะว่าแบมต้องออกไปรอรถตอนเช้านะคะ โอ้โหหน้ามันทุเรศมากๆเลยอะทุกคนไม่ต้องมองเหนียงอย่าโฟกัสที่เหนียงของฉันนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันอย่างแรกนะคะพอแบมตื่นเช้าๆเนี่ยแบมก็จะทำการล้างหน้าก่อนเลยอย่างแรกนะคะ เพราะว่าเราจะได้แบบตื่นแล้วก็พร้อมทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ เวลาแบมล้างหน้าเนี่ยแบมจะชอบแบบทำขยี้ฟองให้มันแบบฟูๆอะทุกคนแล้วเวลาแบบสัมผัสไปบนบนผิวหน้าคือแบบมันดีแล้วมันแบบมันนุ่มนวลมากๆนะคะ แล้วแบมก็จะขยี้บริเวณตรงที่หน้าแบมเนี่ยมันนะคะ เนี่ยโอ้โห เพราะว่าแบมเป็นสิวค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็อาบน้ำเสร็จนะคะ เราก็จะไปแต่งตัวกันนะคะ ก็คือพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะจ้าเดี๋ยวไปดูกันว่าชุดนักเรียนของแบมเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่ก็คือชุดนักเรียนของแบมนะ แล้วแบมก็รีดไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนกลางคืนก็แล้วแต่บางวันนะคะ วันไหนขยันก็คือรีดผ้าไว้เลย บางวันขี้เกียจก็คือมารีดตอนเช้านะคะ เผอิญว่าวันนั้นขยันนะคะ ก็เลยมารีดเออค่ะก็เลยรีดไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาแต่งตัวกันเลยนะจ๊ะ เครื่องแบบของโรงเรียนแบมเนี่ยค่อนข้างมีเยอะหน่อยนะทุกคนก็คือแบบนี่นะคะก็คือเสื้อนักเรียนจะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ คอเวคอวีแบบนี้เนาะแล้วก็กระโปรงจะเป็นสีฟ้านะคะ แต่ในนี้อาจจะเห็นเป็นสีน้ำเงิน แต่ความจริงเป็นสีฟ้านะคะ ไม่เชิงอ่อนมากนะ แล้วก็เนคไทนะคะ ซึ่งแบมไม่ค่อยชอบเนคไทเพราะมันอึดอัดมากๆอะทุกคน ต่อไปนะคะแบมก็จะมาใส่เนคไทนะคะ ซึ่งเนคไทเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเออเขาให้ผูกเองใช่ไหมความจริงไม่ใช่ค่ะ ติดไว้ข้างหลังเลยแบบนี้นะคะ นี่ก็คือชุดที่เราต้องใส่ไปโรงเรียนนะคะ แต่ความจริงมันจะต้องมีเสื้อกั๊กด้วยแบมไม่ได้ใส่เสื้อกั๊กนะคะ นี่นะคะเราก็จะมาแต่งหน้ากันซึ่งวิไลของแบมเนี่ยที่แบมแต่งตัวไปโรงเรียนไอ้ที่แบมแต่งตัววิไลเนี่ยก็คือสามารถแต่งหน้าได้นะคะ ทุกคนแบมก็จะแต่งหน้าไปโรงเรียนทุกวันนะคะสำหรับครีมที่ใช้เนี่ยก็คือครีมแตงโมที่เห็นเลยนะคะ ก็คือมันทำให้หน้าวอกมากทุกคนก็ตอนนี้แบมก็ใช้น้อยๆนะคะ อันนี้คือแบมคิดว่าแบบใช้เยอะมากๆนะใช้เยอะจริงๆ แล้วแบมก็สิ่งที่ห้ามลืมก็คือการทาคอนะคะ แบมจะชอบทาคอก่อนอย่างแรกนะ เพื่อปรับให้มันสว่างเท่ากับหน้านะคะ เพราะว่า หน้าของเราเนี่ยชอบแบบสว่างกว่าคอหรือว่าขาวกว่าคอใช่ไหม แล้วก็แบมขอใช้กระจกนะคะ เพราะว่าแบมไม่ค่อยถนัดเนาะ นี่แบมก็จะขยี้ไปบริเวณตรงที่เราคิดว่าหน้าเราเนี่ยดำนะคะ แต่แบมไม่แนะนำสำหรับคนที่ค่อนข้างมีผิวคล้ำเหมือนแบมนะคะ เพราะว่าการทาแบบอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบเออหน้ามันดูขาวแล้วก็ดูสว่างจนบางครั้งมันก็ดูเทาอ่ะทุกคน นี่นะคะ พอแบมทาคอ พอแบมทาหน้าเสร็จแล้วก็ถ้าคอดำก็จะเติมคอนะคะ ต่อไปนะคะแบมก็จะทาเป็นลิปสติกนะคะ แต่ไม่ได้ทาปากนะ ก็คือทาลิปสติกไปบนหน้าแก้มนะคะ แบมจะทาแก้มประมาณตรงนี้นะ เพราะว่าแล้วก็เกลี่ยให้มันขึ้นไปเกือบถึงหางตาเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ดูแบบน่ารักนะคะ ก็คือการปัดแก้มเนี่ยมีหลายเทคนิคมากๆนะทุกคน แบมก็จะปัดมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปบนหางตาเลยนะคะ เพื่อให้มันดูแบบเออดูเบลๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบตอนเช้าแต่งไปเยอะ ตอนบ่ายก็คือหายหมดแล้วจ้า แบมจะใช้ลิปสติกนะคะในการแต่งในการแบบปัดสีแก้มเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้มันอยู่ทนนาน แต่ความจริงก็คือไม่ทนทั้งวันนะคะ ก็คือแป๊บเดียวก็หายไปเลยนะคะ เกลี่ยให้เท่าๆกันนะคะ พยายามเกลี่ยให้เสมอกัน แต่บางครั้งแบมก็เกลี่ยไม่เสมอนะ แล้วแบมก็จะใช้ลิปสติกที่ทานะคะ ทาไปเลยนะคะ แต่อย่างแรกที่ก่อนที่แบมจะใช้ลิปสติกทาเนี่ยก็คือแบมจะใช้ลิปมันนะคะ ในการปรับสีของปากก่อน แล้วก็ใช้สีอันนี้ทาไปนะคะ ไม่งั้นปากจะม่วงนะ นี่ค่ะ แล้วก็เติมตรงจมูกนิดนึงให้ดูมีความแบบเบลๆ ความจริงในกล้องคือมันไม่ค่อยเห็นอะไรมากนะคะทุกคน ต่อไปแบมก็จะใช้ blush on นะคะ เติมไปอีกตรงหน้าแก้มหลังจากที่แบมทาแป้งฝุ่นนะคะ แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้อันนั้นเนี่ยมันทำให้ดูแบบเออดูแบบอมๆชมพู แต่ถ้าเราทา blush on ไปอีกมันก็จะเพิ่มสีขึ้นมาอีกนะคะ ความจริงเราไม่ต้องแต่งหน้าเข้มอะไรมาก แค่ทาสีแก้มมันก็ทำให้ดูแบบเออชีวิตสดใสและเรียบร้อยนะคะ แบมแต่งหน้าเสร็จแล้วต่อไปแบมก็จะทำผมต่อนะคะ แล้วก็อย่าลืมปัดคิ้วด้วยเพราะว่าแบมชอบลืมปัดคิ้ว คิ้วปกตินะคะ ก็คือแบมจะไม่ชอบเขียนนะคะ ทุกคนอย่าคิดว่ามันเป็นฝุ่นติดกับไอ้ตรงขนแปรงนะคะ ก็คือสีมันไม่ได้ติดไม่ได้อะไรเป็นแค่แป้งธรรมดาบางครั้งก็จะใช้มัสคาร่านะคะ ในการเซตคิ้วก่อนเนาะเพื่อให้มันดูแบบ เออดูดีดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอะไรขึ้นมาบ้าง แล้วก็วันนี้นะคะแบมจะเลือกการถักเปียนะคะ ก็คือแบมมีโบแค่อันเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้แบมไม่ได้ติดโบไปโรงเรียนนะคะ ก็คือผิดกฎโรงเรียนนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องๆอย่าทำตามนะ แบมจะถักเปียนะคะ ก็คือแบมมีความชำนาญในการถักเปียเอง แล้วก็ถักเองเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ต้องไปรอใคร แล้วเราก็ไม่ต้องคาดหวังกับผลที่เขาออกมาว่าเขาจะถักสวยหรือไม่สวย แบมก็เลยชอบถักเองนะคะ วันนี้แบมถักเปียเป็นเปียแกะสองข้างนะคะ อย่างที่เห็นแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูคลิปที่แบมสอนถักเปียเนี่ย ก็สามารถนะคะไปเปิดดูได้ในช่องของแบมเลยนะคะ ก็คือมีอยู่หลายคลิปมากๆเลยสำหรับสอนถักเปียทำผมไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนผมสั้นผมยาวอะไรแบบนี้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยเนาะ แบมจะต้องมาพูดถึงตอนที่แบมย้ายมาที่นี่นะคะ ก็คือพอแบมย้ายมาที่เนี่ยทุกอย่างก็คือเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ แบมจะต้องตื่นแต่เช้ามากขึ้น เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์แบมก็จะตื่นสายนะคะ แต่ก็ไม่ถามว่าไม่สายมากก็คือช่วงนี้แบมตื่นประมาณสิบโมงกว่าก็คือสายจริงๆนะ แบมก็พยายามปรับตัวเองอยู่นะคะ แต่ก็ แบมก็พยายามปรับตัวเองนะ แต่ก็รู้สึกว่าทำไม่ได้ทุกทีนะคะ เจอนาฬิกาปุ๊บปิดนาฬิกาทิ้งปั๊บเลยนะคะ ต่อไปแบมก็จะถักข้างที่สองนะคะ ข้างที่สองเนี่ย คือแบมจะเน้นสำหรับการถักข้างที่รู้สึกว่ามันยากก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยถักข้างที่มันง่ายนะคะ ทีหลังมันจะได้แบบดูเสมอกับข้างนู้นเนาะ พอแบมย้ายมาโรงเรียนนี้นะคะ ทุกอย่างก็คือเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ แบมสามารถแต่งหน้าไปโรงเรียนได้ แล้วก็แบมรู้สึกว่ามันฟรีสไตล์ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเราสามารถเดินไปซื้อขนมหรือว่าหมดคาบเนี่ยเราก็สามารถเดินไปซื้อขนมได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเรียนวิไลนะคะ หรือเรียนสายอาชีพเนี่ยมันดียังไงนะคะ หรือมันรู้สึกว่ามันโอเคยังไงนะคะ เดี๋ยวแบมจะทำคลิปแยกอธิบายให้ทุกคนดูอีกทีเนาะ แบมก็จะดึงตึงดึงหย่อนหย่อนนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยหย่อนหย่อนนะคะ แต่ความจริงหย่อนมากก็จะทำให้หน้าบานนะคะ ทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือ แบมจะชอบแบบหย่อนหย่อนเนาะ แล้วก็แบมจะดึงหน้าม้านะคะ ลงมานิดนึงเนาะ เพื่อให้แบบเออหน้าของเรามันดูมีอะไร แล้วก็เสร็จแล้วจ้า นี่นะคะก็คือหน้าที่แบมแต่งนะคะ ไปวิไลทุกวัน บางวันก็น้อยกว่านี้ด้วยซ้ำ บางวันก็ทาแค่ลิปนะคะ แบมไม่ชอบแต่งมาก ต่อไปแบมก็จะมาจัดตารางเรียนนะคะ วันจันทร์จะเห็นได้เลยว่าวอแหวนคือคาบว่างนะคะ ก็คือศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ ต่อไปก็คืออาชีวะนะคะ แบมเรียนเกี่ยวกับสายอาชีพ จำเป็นที่จะต้องเรียนอาชีวะเนาะ ในแต่ละอันเนี่ย ในแต่ละการเรียนนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้เลยว่าแบมเนี่ยเรียนไม่เยอะนะคะ แต่เรียนหลายชั่วโมง เรียนวันละสองถึงสามวิชา แต่ว่าเรียนวันละหลายๆชั่วโมง งงไหมทุกคน ก็คือวิชาละหลายๆชั่วโมงนะคะ นี่ก็คือหนังสือไอ้สมุดของวิทยาลัยนะคะ ต่อไปพอจัดตารางสอนเสร็จเราก็จะมาใส่รองเท้าเตรียมตัวไปรอรถกันเลยจ้า ซึ่งระยะทางจากบ้านของแบมไปรอรถก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ นี่ก็คือที่แบมถืออยู่ก็คือเสื้อกั๊ก แต่แบมไม่ได้ใส่เสื้อกั๊กนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเอ้ยหกโมงห้าสิบสี่นะคะ แบมกำลังจะเดินไปโรงเรียนนะคะ ก็คือถ้าไปถึงนู่นเนี่ยก็ประมาณเจ็ดโมงพอดีเนาะนี่นะคะ ก็คือแบมยังไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นะคะ เพราะแบมอึดอัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วค่อยไปใส่กันดีกว่านะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินไปพร้อมแบมเลยนะทุกคน นะคะแบมก็จะตื่นประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ได้น้อยไปกว่านี้เลย เพราะว่าแบมรู้สึกว่าเออถ้าตื่นประมาณนี้แล้วเดินไปรอรถนะคะ หรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นเวลาที่ค่อนข้างลงตัวเนาะ ปกตินะคะแบมจะมัดรวบผมเนาะแล้วก็ติดโบนะคะ เพราะว่าแบมมีโบอยู่แค่อันเดียวอุ้ยอย่ามองเหนียงนะทุกคน คือตอนนี้มันกำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่แบมลดน้ำหนักด้วยทุกคนคือกล้องมันก็จะสั่นๆหน่อยเนาะแบมใช้มือจับนะคะ ก็คือเป็นวันแรกที่แบมลดน้ำหนักด้วยแล้วแบมก็ไม่รู้ว่าแบบ เฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวแบมจะลงคลิปนะคะลดน้ำหนักด้วยนะคะ แล้วก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักของแบมเนาะตอนนี้นะคะแบมก็ไม่ได้ไปซื้อเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างซื้อยากนิดนึงนะคะ เหมือนกับเราไม่ได้เดินตรงเข้าไปแล้วก็ซื้อแหละทุกคนแต่ว่ามันจะต้องทำใบเสร็จด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ไปเบิกที่สหกรณ์แล้วก็ซื้อโบอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ค่อนข้างยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วราคามันก็แพงด้วยก็คืออันละสามสิบบาทเลยแบมก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นก็เอาไว้ก่อนละกันแต่ก็ชอบถักเปียแบบสองข้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้ติดโบก็คือไม่เรียบร้อยค่ะทุกคนแต่แบมชอบโบแบบผูกมากกว่านะคะอุ้ยสวยมากเลยตรงเนี้ย คือข้าวตอนนี้กำลังแบบเกิดเลยนะคือแบบแบมเดินตั้งแต่มันยังน้อยๆอยู่จนตอนนี้ก็คือมันเกิดขึ้นสูงแล้วนะคะ ก็คือปกตินะคะแบมก็จะเดินมารอประมาณนี้เลยวันไหนสายหน่อยก็ประมาณเจ็ดโมงนะคะ แต่ก็โชคดีที่รถเนี่ยเขามาสายหน่อยก็ประมาณเจ็ดโมงสิบบ้างเจ็ดโมงสิบสามบ้างอะไรอย่างงี้บางวันก็เจ็ดโมงเจ็ดนาทีบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเวลาที่แบบเออแบมก็คิดคิดว่าโอเคนะแล้วก็แบบไม่ได้นานจนไม่ได้แบบสายจนเกินไปอะไรเงี้ยถึงโรงเรียนก็ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแบมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แบมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ